ผมอยากเรียนอย่างนี้
มีบริการหลังการขายด้วย
อ่ะมีไหมมีไหม
ขายด้วย
อาจารย์ถามเรื่องอะไรฮะ
มันถ้าสั่งคนเดียว
ผมจะถามว่า ผมจะกลับไปสำเร็จเหมือนที่ผมเคยได้ไหมถ้าผมเสื่อมไป
อ๋อ
กรรมฐานครับ
ปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรม ที่เราเคยเคยสำเร็จจะกลับไปได้เหมือนเดิมไหมหรือสูงกว่าหรือต่ำกว่า
อาจารย์ตัดขึ้นฮะ เอาหัวข้อปฏิบัติธรรมไปเลย หัวข้อมันเป็นแนวปฏิบัติธรรม
ที่สามารถทำในสิ่งที่ไม่คาดคิด ที่คนอื่นไม่สามารถทำได้เราทำได้เพราะฉะนั้นถ้าใจเรามาแล้วเราคิดว่ากูจะทำให้มันได้
อาจารย์จะเปิดความมาเปิดหงาย
เปิดไง
อันนี้ไม่ใช่ของคุณด้วยนะ
เอ้าทำไมเลขสี่นะ เลขสี่เหมือนหมออ้อมเลยเปิดมาพบเลขสี่เหมือนอ้อมปฏิบัติธรรม
ถ้ามันเป็นไปไม่ได้
ไป ฮอลแลนด์
เลขสี่นี่
เพราะใจของเราไม่เอา
เลขสี่มันจะกลับมาไหมครับ
นึกว่าไปเปิดสำนัก
เลขสี่นี่ได้หลวงพ่ออันเนี้ยเลขสี่นี่คือว่าหลวงพ่อต้องไปเจริญ แบบเดิมครับ สติปัฏฐานสี่ธาตุสี่อะไรสี่ไปพิจารณาแบบ ต้องกลับไปที่เราปฏิบัติเดิมมันได้แล้วปั๊บเราก็ต้องไปไปอะไรนะปฏิบัติอัน
พรหมวิหารสี่
พรหมวิหารสี่ของของเก่าที่เราเคยปฏิบัติยังไงเหมือนกันที่เราบอกว่าเนี่ยการปฏิบัติธรรมน่ะถ้าปฏิบัติธรรมแต่เราไม่ตลอดต่อเนื่องไม่อะไรนะ ซ้ำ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 มันก็แบตเตอรี่มันก็โทรศัพท์มันก็หายไปจางไปเนี่ยมันไม่กลับมาแต่ถ้าหลวงพ่อเอาจริงเอาจังนะกัดฟันสู้กัดฟันทนกัดฟันเลย ทุ่มเททุ่มใจได้ได้นะสำเร็จกลับมา เห็นไหมเลขเก้าไหม เลขเก้านี่คือว่ามันต้องจริงจังต้องพัฒนาต้องพัฒนาพัฒนาจากเมื่อก่อนตอนที่หลวงพ่อ ปฏิบัติหลวงพ่อนั่งมาตั้งสิบชั่วโมงยี่สิบชั่วโมง ตัวอย่างนะครับแบบว่าอุกกิจเลยโอ้โหมันเลยได้สภาวะทำได้อารมณ์ได้มัน แต่ แต่พอมาตอนหลังเนี่ยหลวงพ่อไม่เอาละเรานึกว่าได้นึกว่าไอ้นี่มันจะอยู่กับเราเหมือนกันปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าเรา เราหยุดเมื่อไหร่ปุ๊บ บารมีหรือว่าทำอะไรมันก็จะถอยลงถอยลงถอยลงมันอะไรนะจากที่เราอะไรนะอภิญญาณสมมติว่าเรามีอภิญญาณนะยกตัวอย่างมีอะไรนะหูทิพตาทิพอะไรทิพมันก็จะจางหายเหมือนกัน มันมันไม่ได้ปฏิบัติไงเรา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 ส่งจิตออกไปนอกปุ๊บเราไม่ได้ดูข้างในไง เราต้องดูข้างในเราต้องเมื่อก่อนนี่โอ้โหเราไม่ไม่ไม่มองข้างนอกไม่ได้ส่งจิตไปนอกโอ้โหเราอยู่กับตัวเราเรานี่ปุ๊บโอ้โหอะไรอะไรนี่โอ้โหเราก็ตกใจตัวเราเองโอ้ยทำไมมันขนาดนั้นเราไม่เห็นอะไรทำนองนี้นะ อันนี้อันเนี้ยมันต้องเอาเอามันต้องปฏิบัติ
ไม่เข้าใจดีอะเนาะ
เห็นไหมฮะเลขสองเห็นไหมตาทิพย์เห็นไหมแล้วก็มีเห็นไหม
เออ ยังสอนได้อีก
อ่า เราตอนที่เราปฏิบัติไปปุ๊บเนี่ยเอ่อคือว่าหูทิพย์ตาทิพย์ทั้งหูทั้งตาทิพย์มันได้ยินเสียงอะไรเอ๊ะใครมากระซิบหาเราเนี่ย
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นการทำอะไรต่างๆมันอาจจะเกิดทีหลัง
อ่าหรือว่าเจ้าแม่กวนอิมก็ดีมาส่งขึ้นมาให้หรือว่า
ถ้า
<coughs> ใครต่อใครอะไรเนี่ยอ่ามองเห็นอะไรปุ๊บมันจะ
ถ้าเราไม่เรียนรู้เออถ้าเราไม่รู้จริง
มองเห็นไกลไปเลยนะทะลุไปเลยเออ
อ่า มันก็จะไม่สำเร็จ
อืม
เออ เออแล้วลงมือทำมันก็ไม่สำเร็จเออต้องรู้ให้
ต้องปรับปรุงต้องเปลี่ยนแปลง เห็นไหม เออต้อง
อาจารย์
เข้าใจ
เอ่อจริงจังหน่อย
เออฮะนะ
หนึ่งหนึ่งสองครับ
เออเนี่ยต้องรู้ให้เข้าใจไง
เลขเจ็ดต้องเรียนรู้ฮะ
แต่ถ้าอะไรที่เราไม่เข้าใจ
เจ็ดวันเจ็ดคืนเจ็ดเดือนเจ็ดปีเจ็ดอะไรเอา
มันจะไม่สำเร็จ ต้องรู้ให้เข้าใจ
ฟันธงเลยตราบใดถ้าไม่ได้บรรลุธรรมเนี่ยจะ
จะเอา
เออนั่น
ไม่ลุกอาสนะ <laughs> แบบพุทธเจ้านี่ต้องคือว่า
เออ
เอ่อเขาพระเจ้านี่ท่านอันนี้เลยนะเป็นคนจริงจังนะคือว่า
แล้วก็เขาก็ ต้องแสวงหาความรู้มาเพิ่ม
ถ้าไม่เจอเนี่ยท่านจะไม่อันนี้ท่านตั้งตั้งจิตตั้งอะไรเลยที่ปณิธานหรือว่าอธิษฐานจิตนะเจ็ดเนี่ยมันต้องเอาให้แบบว่าอันนี้เลยจริงจังกับมันเลยเอาให้ถึงเข้าถึงสัจธรรมเลย
นะครับ ไปเรียนไปมาอะไรได้ พอเรารู้เรียนรู้ให้จริงต้องรู้ให้เข้าใจแล้วก็
แต่นี่แหละบางทีบางอย่างเรียนรู้เนี่ยถ้า
แล้วก็รู้จักวางแผน
เอ่อ
วางแผน
ครบหมดอ่ะ
ให้ดีนะครับ
ใช่ได้ใช่
คนเก่าคนเก่าเอาใจอ่ะ
เออก็น่าจะมาเอาแล้วคนเก่าเขามีแล้วแล้วก็ใครมันมีต้องมาเช็คดู
แล้วก็ ทำด้วยใจรักด้วย แล้วก็ให้ให้เขาเหมือนกับว่า
อ่าเลขเจ็ดเนี่ยมันก็คือว่ามันต้องเข้าให้ถึงแก่นอ่ะ
ทำด้วยใจรักแล้วก็แบบ
ถ้ามันถึงถึงสมมติว่าบางทีโสดาสกิดานะครับยังตราบใดยังไม่ถึงอรหันต์มันอาจจะล่วงลงมาอยู่ที่โสดาอยู่อ่า
ทำจาก สิ่งที่ ที่อะไร ออกจากใจจะรักษาใครก็จาก
ทำอะไรมันต้องเอาให้สุดถึงที่สุด
เขาไว้อะไร
เลขเจ็ด เห็นไหมเลขเก้าไหม
ใช่
เลขเจ็ดเลขเก้าเลขเจ็ดเลขเก้า
ถ้าเราไม่ให้เขาด้วยใจหรือแบบว่า
ต้องต้องเอาจริงๆจังๆต้อง
ความรู้ความ
เนี่ยปฏิบัติธรรม
บริหารการจัดการหรือไม่อะไรต่างๆ
แบบว่าอย่าขี้เกียจอ่ะเลขเจ็ดบางทีขี้เกียจเลย
ความไม่ถ้าเกิดเราไม่พร้อม
จะขี้เกียจหน่อยเอาปัญหามาละ
จะเป็นไงความไม่พร้อม
อืมปัญหามาละ
ใช่ใช่มันเป็นอุปสรรคถ้าเราไม่พร้อม
ภาระหน้าที่
สองสองสี่
เราไม่พร้อมเรื่องความรู้เห็นไหม
ตัดสินใจจริงจังไหมแล้วต่อไปเนี่ยเห็นไหม
ถ้าเราไม่พร้อมเรื่องความรู้
บางที พอปฏิบัติทำไปไปไป
เราก็ควรที่
แล้วบางทีเนี่ยมันก็มีนะแบบว่าเจ็บป่วยหรือไม่สบายเลยท้อ
มันก็ มันก็ไม่สามารถทำได้ ทำในสิ่ง
เลยท้อกับสังขารท้อร่างกายเลยไปหาเรียน
มหัศจรรย์ได้
ท่านเจ็บป่วยนี่
ไปหาใช่ ไปหาวิธีการดูแลสุขภาพร่างกาย
เหมือนกับกลับไปเรียนรู้ใหม่
บางคนปฏิบัติธรรมแบบว่ามัน
มาทบทวน
มันแบบว่าทรมานตัวเอง แต่มันก็ไม่ได้ผลนะแต่บางทีเนี่ยมันก็เป็นการปฏิบัติอยู่อย่างหนึ่งนะพอถึงเวลาปุ๊บมันต้องแบบว่า
เห็นไหม ปัญหามา นั่น
มันต้องอยู่แบบว่าอะไรนะ
พออย่างนี้อ่ะ อย่างนี้ทำไง
สายกลางสายกลาง
อย่างนี้ก็ต้องมาเปิดที่สี่ใบ
เฮ้ยปัญหามาอีกแล้วโอ้โห
ปัญหาภายนอก
เยอะเหมือนกันนะ
หาเยอะ
ปัญหาเยอะเหมือนกัน
ฝากเยอะ
สอง
กว่าจะสำเร็จนี่ปัญหามันเยอะมากพวกพ่อรหัส
เลขแปดโอ้ ปัญหาเยอะอะไรนะ
เออพ่อรหัสมันเป็นอย่างนี้ทุกคน
แล้วก็อันนี้ใบที่หนึ่งแล้วใช่ไหม
อะไรนะ เครียด
ใช่
ใบที่สอง
เครียดเลยเครียดไม่มีตังค์สร้างโบสถ์สร้างวิหารเมื่อเลย
เรื่องจริงนะพระบางคนนี่อยากทำนู่นทำนี่ไง
ใช่บางทีอธิษฐานจิตไม่สำเร็จนี่แต่ถ้าแปดนี่มันจะมาเร็วหน่อย
เพราะฉะนั้น ปัญหาที่จะเ
ขอเออช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะญาติโยมแต่ละคนเนี่ยโอ้ไม่ไหวเออไม่ใช่ไม่ใช่
สองสามปีนี้ วัดนี่ลำบากมาก
ครับ ใช่มันเหนื่อยเหมือนกันนะช่วงโควิดเนี่ยนะ เลขห้าเนี่ยอยากจะไปไหนก็ไปไม่ได้อยากจะพูดก็พูดไม่ได้นะ โยมก็ไม่เข้าใจเออบางทีอันนี้ปัญหาเออ
โยมหมายถึงพ่อแม่เขาเหรอคะ
ไม่โยมนี่หมายถึงญาติโยมญาติธรรมคนในหมู่บ้านเนี่ยบางทีเขาก็ไม่เข้าใจพระทำไมไม่สร้างวัดพระทำไมไม่สร้างโบสถ์พระทำไมไม่นี่ไม่พัฒนาพระเราก็เครียดแล้วเราจะไปทำไงพระเราก็ไม่มีอะไรเราจะไปไปไปขอตังใครไปอะไรเนี่ยครับท่านจะขอตังจะพูดมันก็ไม่กล้าพูดใช่ไหมไปบอกบุญบอกอะไรแต่
ญาติโยมก็ลำบากตอนนี้ ยิ่งโควิดนะโหต้องส่งเงินแอบส่งเงินไปให้ตลอด
เลขสองเห็นไหม เลขสองต้อง
ไม่มีทานข้าวไม่มี
แยกแยะ
อาหาร
เนี่ยบางทีต้องเสียสละเยอะๆต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วย โอเคต่อไปถึงไหนละ อ่าไม่รู้จะทำยังไงดีนะ ไม่รู้จะทำยังไงดีอ่า เราไปดูต่อไป เห็นไหมหลวงพ่อต้องวางแผนเห็นไหม
อืม
หลวงพ่อจะทำอะไรต้องมีแผนไม่ว่าจะทำศาลาทำโบสถ์ทำวิหารทำกุฏิทำอะไรมันต้องเขียนแผนเขียนออกมาเขียนแผนออกมาแล้วใช้งบเท่าไหร่เท่าไหร่หลวงพ่อเขียนมาแล้วภายในหลวงพ่อจะให้มันเสร็จสิบปีเอ่อเมื่อไหร่เมื่อไหร่เราก็ต้องมีแผนมีแผนต้องเขียนมา เห็นไหม ต้องเขียนแผนเขียนแผนแล้วก็เนี่ยมีแต่ สิบนิ้วนิ้วมือแล้วอธิษฐานจิตอ่ะเดี๋ยวคนอุปถัมภ์คนช่วยเหลือมาเลยฮะ เรียนรู้ไหม ต้องตัดสินใจฟันธงเลย
มันก็เหมือนกับห้าสิบห้าสิบอ่ะเออมันมันอุปสรรคมันมีแน่นะครับ
เนี่ยครับ บางทีต้องสร้างกับมือตัวเอง ต้องแยกแยกให้ละเอียด เนี่ยต้องขอเจ้าแม่กวนอิมนะ
อืม
หลวงพ่อต้องขอเจ้าแม่กวนอิมหลวงพ่อสื่อหลวงพ่อหลวงพ่อสื่อกับเจ้าแม่กวนอิมได้หลวงพ่อต้องลองขอดู
ต้องใส่ พระแม่พระแม่มาให้เห็นเลย
อืม
ว่าเนี่ยจะสร้างอันเนี้ย
ปีปีนี้ให้ขอพ่อแม่ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาใช่ขอขอเจ้าแม่กวนอิมขอเจ้าแม่กวนอิมมาช่วยหน่อยที่สร้างนี่นี่เดี๋ยวจะเอาไว้สักเอาเจ้าแม่กวนอิมมาวางสักตรงมุมนั้นมุมนี้เออก็ว่าไปเดี๋ยวมาเอง เลขแปดเห็นไหม
เอาพ่อแม่มาก่อนเลยอ่ะ
ดูแล้วปฏิบัติธรรมหลวงพ่อนี่จะเครียดเรื่องปัญหาเรื่องเงิน
ไปได้หมด
อืม
อ๋อ
เอ่อเมื่อเงินจะสร้างนู่นเงินจะสร้างนี่
จะสร้างนู่นสร้างนี่ไม่มีเงิน
หรือว่าบางทีเราตั้งจิตอธิษฐานมันไม่ได้ตามเป้าเป้ามันไม่มา
อืม
เอ่อคือว่าเจ้าที่เจ้าทางเทวดาตรงนั้นไม่แรง <laughs> บางที่เนี่ย
เอาพ่อแม่กวนเข้าเข้ามาก่อน
บางบางที่นี่สมมติว่าอะไรนะ
หรอ
เมื่อก่อนหลวงพ่อเมื่อก่อนที่หลวงพ่อปฏิบัติปุ๊บหลวงพ่ออธิษฐานจิตอะไรปุ๊บมันได้มาเนี่ยช่วงนี้เอ๊ะทำไมบารมีเราเรานั่งก็ดีส่วนมันเอ๊ะทำไมมันไม่มาสักทีเออนี่ที่หลวงพ่ออยากจะถามเขาว่าไอ้ของเก่าที่เราเคยปฏิบัติธรรมเราต้องการอะไรมันเมื่อก่อนนี่มัน
เราเครียดเลยไง มันได้หมด
ปั๊บปั๊บปั๊บมันได้หมดเลยแต่เดี๋ยวนี้ทำไมมันอืดยืดจังเลยมันต้องเข้าใจนะทุกยุคโควิดสิบเก้านี่
ใช่ใช่
บางสิ่งบางอย่างนี่
มันมาช้า
เราไปดูเถอะ อาตมาไปทั่วทั่วทั่วหลายที่นะศาลาวัดวิหารวัดอันนั้นอะอะไรนะเกี่ยวกับปู่องค์ปฐมนั่นไหมสร้างสี่ห้าปีหกปีละยังยังไม่เสร็จละอันนี้ได้หน่อยอันนี้ได้หน่อยนึงเนี่ยมันมันเหนื่อยเหมือนกันในช่วงช่วงโควิดในวัดวาอารามที่สร้างยุคนี้นะแต่แต่องค์ไหนที่บารมีดีนะมันก็แบบว่า
ไป
ไปเร็วเหมือนกันในวัดห้วยปลากั้งโรงพยาบาลฮะโควิดที่อื่นสร้างก็ไม่เสร็จเลยแต่หลวงพ่อท่านแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บสร้างโรงพยาบาลบางสิ่งบางอย่างมันท่านสร้างเนี่ยพอดีมันตรงกับเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยโรงพยาบาลไม่พอใช้หรือว่าอะไรปุ๊บเนี่ยหมอขาดตลาดหรือว่าหมออะไรแบบมันก็เลยได้ดีมันเพราะว่าต้องต้องสร้างอะไรตอนที่เขาฮอตกันฮอตกันโรงพยาบาลมันขาดสร้างโรงพยาบาลคนก็บริจาคสร้างโรงพยาบาลนี่เออนี่แหละมันจะดีมันต้องมันต้องแบบว่าอย่างนี้ อย่างนี้เก้าเหนื่อยเนี่ย เลยท้อเหนื่อยท้อหายใจเหนื่อยเลย เนี่ยมันต้องแยกแยะให้ละเอียดนะฮะ ต้องซึ่งตัวเอ่อต้องอะไรนะต้องแยกแยะให้ละเอียด ต้องพูดเยอะๆหน่อยพอต้องพูดต้องคุยต้องอันนี้หน่อยนะต้องพูดต้องเจรจา เนี่ยต้องเสียสละต้องเรียนรู้ต้องอะไรเยอะๆหน่อย ให้โยมเยอะๆหน่อยเก้า บางทีก็โอ้รู้สึกให้จนไม่มีเหลืออะไรแล้วนะหลวงพ่อกระเป๋าว่างหมดเลยมีตังค์ติดในธนาคารไม่ติดบัญชีวัดเลยให้จนไม่เหลือแล้วนะ อ่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัว หลวงพ่อเองนะ อยู่ที่ตัวเราเอง
ได้ใจเขามาเนี่ย
อย่าไปตั้งความหวังอะไรไว้สูงมากโควิดเนี่ยเอาสักห้าสิบห้าสิบพอ ไม่ต้องไม่ต้องเป๊ะไม่ต้องเนียบไม่ต้องอันนี้นะ อันนี้ไม่รู้จะทำไงดีอย่าตั้งความหมายไว้สูง มันเหนื่อย
ทำยังไงให้เขาผูกพัน
เนี่ยเอาเอาพอดีพอดีค่อยเป็นค่อยไป
ใช่ให้เขาผูกพัน
โอ้โหมีแต่คิวยี่สิบสี่นั่นเลย
อุปสรรคที่มันจะเป็น
ต้องตัดสินใจ จะทำอะไรก็ลงมือทำเลยไม่ต้องกลัว
ใจมีอะไรต่างๆ
เคสิบสาม
ตัวเรา
เคสิบสาม
เราต้องทำให้เขาให้เห็นว่า
บางที สมมติเราอยากจะสร้างวัดเราอยากสร้างโน่นสร้างนี่ บางทีเงินมันไม่มีเหนื่อยงั้นไม่ต้องสร้างหยุดไปก่อนทำนองนี้ เลขสี่ไหมโอ้ มันเป็นภาระที่เหนื่อยหนักแบกภาระ เพราะว่าเราสร้างไปปุ๊บเอาหนี้ตามมามันก็ไม่ไหว สร้างอะไรทำอะไรปุ๊บถ้ามันมีหนี้ตามมามันก็ไม่ได้ มันมีหนี้มีสินสังเกตไหมวัดวาราบางบางวัดสร้างเสร็จแล้วหนี้บนท่วมตัวเลยโอ้โหหลวงพ่อก็เครียดเลย ไม่ได้ เลขสี่นี่ อ่ะหลวงพ่อตัดครึ่ง
นี่สรุปแล้ว
สรุปกระบวนการ ยังไม่รู้จะทำยังไงดี สิบเอ็ดใบเลยหนึ่งไม่รู้สอง
โอเคไป
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อืม
นะสิบเอ็ดอ่า นี่ถ้าดูรวมๆแล้วนะฮะเรียนรู้ออกไปเรียนรู้ศึกษาสุขภาพนะต้องปฏิวัติเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ ดูแลร่างกายเนี่ยแล้วก็วางแผน วางแผนสองสองหกแปดนะ เลขหลวงพ่อมีแปดนะเดินทางนะออกไปอิสระ วางแผนวางแผนแล้วก็เอาจริงเอาจัง นะเลขแปดเหมือนกันนะเนี่ยเงินทองเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ที่ใครนะอยู่ที่ตัวตัวเราเองนะแปดนะต้องบริหารจัดการเองแล้วถ้าแปดเดี๋ยวมันเงินมาเอง มีปัญญาเอ๊ะล่าสุดเนี่ยอะไรนะเกี่ยวกับขุนทรัพย์เนี่ยชื่อมันมีปัญญาเนี่ยยิ่งกว่าขุนทรัพย์อีกนะมีเงินนี่ ไม่มีปัญญาเนี่ยหายแป๊บเดียวหายหมดใช้หมด ต้องปัญญาต้องมีปัญญาแค่นั้นเลยนะเนี่ยมันอยู่ที่ปัญญาเราจะเอาเราต้องมีของดีอ่ะสังเกตว่าหลวงพ่ออยู่ในหืบในเขาในห้วยในถ้ำแต่ถ้ามีของดีบางทีล็อกเก็ตก็ดีหรือว่าอะไรก็ดีแบบมีอะไรสักอย่างไอ้ตาทิพย์หรือว่าอะไรทิพย์หรือว่ามีของดีอย่างนึงปุ๊บ โอ้โหโยมเข้าวัดเต็มเลยแต่หลวงพ่อโอ้โหอยู่ในเมือง อะไรก็ไม่เป็นอะไรไม่เป็นสักอย่างของดีอะไรก็ไม่มีคนก็ไม่เข้าวัด เหมือนกับไม่ว่าวัดวาอารามมันมันไม่จำเป็นพระต้องใหญ่โตมโหฬารแต่ขอให้พระขังๆคนมาขอหวยถูกรางวัลที่หนึ่งปุ๊บโอ้โหคนเข้าตึมเลย
ต้องสร้างตัวเองให้ได้ก่อน
ครับครับต้องสร้างตัวเองให้ได้เลยเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราเองนะฮะเราต้องอธิษฐานจิตอะไรให้สำเร็จกันแต่สำเร็จไม่สำเร็จแต่หลวงพ่อต้องลงมือลงมือทำเองอะ ต้องปฏิบัติให้จริงจังต้องวางแผนต้องอันนี้ หรือว่าจะสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหารจะทำอะไรหรือว่าเมื่อกี้ที่หลวงพ่อถามว่าของเก่าที่เราเคยมีมาเนี่ยมันได้ไหมมันก็ได้นะอธิษฐานจิตอะไรสำเร็จมันได้เหมือนกันแต่ว่าเราต้องต้องมันอยู่ที่ตัวเราไงเนี่ยอยู่ที่ใจอยู่ที่อะไรเนี่ย
อย่าขี้เกียจ
ใช่ใช่
เรียบร้อยครับ
ครับเรียบร้อยสาธุครับ
ปฏิบัติเยอะๆเดี๋ยวเทวดา
ใช่ใช่นั่นแหละ ปฏิบัติจริงๆปฏิบัติจริง
เทวดานั่งตรงนี้
อะไรนะ อะไรนะ
เทวดา
เทวดานั่งตรงนี้
ถามต่อ
อ่ะใครจะมานั่งตรงนี้อ่ะใครจะมาดู
อาชีพ
อ่ะใครมาฝึกคุณหมอ
อาชีพ
คุณโอ๊ตคุณโอ๊ตดูอะไร
เรื่องปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรมนะ ใช่ได้ได้ปฏิบัติธรรมเอา
บริษัทเหรอ
เฉยๆครับมันได้เรื่อยๆ
บริษัท
หลายตำรานะ
บริษัทนี้เลขแปดเต็มอยู่แล้ว เลขแปดเต็มอยู่แล้ว
อ่าอะไรนะสี่สี่แปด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 โอ้โหอะไรนะ
อะไรก็มีแต่เลขแปด แบ่งมาให้หนูมากเลขแปด
ต้องไปไปไปขอวิธีการ เขียนเลยนะเขียนโครงการเขียนโปรเจกต์ วางแผน แปดแปดเขาจะเก่งหลวงพ่อต้องไปศึกษา ทำยังไงไม่ต้องทำเลย คิดยังไงคิดยังไงวางแผน เลขแปดนี่ต้องไปดูอะไรนะ The Secret แรงดึงดูด ถ้าไปดูแรงดึงดูดปุ๊บเราจะอ๋อเลยละ เดี๋ยวหลวงพ่อสองหกแปดหลวงพ่อต้องไปดูอ่านหนังสือเรื่องกฎแรงดึงดูด ที่จริงเป็นสูตรของพระพุทธเจ้านี่เลยมันโนมาทั้งหมดเลยพวกแรงดึงดูด เอ็น แอล พี อะไรพวกเนี้ย มันเป็นส่งพลังขึ้นบวกบวกถ้าเราว่าโอ้ยมันเศรษฐกิจไม่ดีจนจนจนก็เราก็จะจนไปตลอดชีวิต สับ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 อ่าหลวงพ่อเรานั่งดูหลวงพ่อผมไปย้ายกล้องไปทางนั้นหลวงพ่อเรานั่ง
ดูไง
ดูดูนะโยมเดี๋ยวผมจะมาช่วยแปล
ความหมายยังไม่จำเลยจะ
ไม่ไม่จำไม่เป็นไร